ไม่น่าจะใช่นะ ดูแล้วตามอยู่แล้วอยู่แล้วมัน อยู่แล้วอยู่ แล้ว โดนเลยเห็นไหม เหมือนกระโจน แดกก่อนนะ ดูก่อนว่าจะหลบคุ้มหรือเปล่าวันไปแล้วนะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น น้ำตื้นไม่ขึ้น มีเหยื่อปักดำตื้นอยู่นะ ตีกัดแม่ใหญ่ กระโดด โดนเลยเห็นไหมเหมือนกระโจน โดนเลยเห็นไหม เหมือนกระโจน วันนี้ วันนี้ไม่ไปแล้วมึงอ่ะโอ้โห
อุ้ย
วันนี้ไม่ไปแล้วมึงอ่ะโอ้โห
อุ้ย
มันก็ต้องงัดอ่ะไม่งัดก็ไม่ได้ตัว ยังไงก็ต้องงัดอ่ะ คุยก็ไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องงัดไม่งัดก็ไม่มีทางได้มัน กดนานเอาเรื่องแล้วนะพอมันหลุดแล้วไอ้คู่มัน ลงไปก็ติดเลยอ่ะ เฮ้ยกัดได้ไงวะ
เม็ดฟูด
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนดำๆหนุนอยู่กับลูกอะ
กัดหรือไงพี่
ฮะ
เหมือนกัดปะเรื่องไง
เออ
แต่เม็ดขึ้นเลยนะ
เออ เนี่ยโดนละโดนละ มันเหมือนสะกิดตัวเนี่ยเหมือนแม่ตัวเล็กจริงๆอะสาเป็นเหมือนแม่มอก จึ๊กเดียวจึ๊กเดียวก่อนจะติดป่า ไม่มีเม็ดขึ้นเห็นไหม แต่เรารู้สึกได้ถ้าชนป่ากับปลากัดมันจะคนละอย่างกัน แต่ปกติชะโดถ้ามันกัดอะยังไงก็ต้องมีฟองอากาศแต่ที่แม่มอกลำปางไม่มี คล้ายกันเลยเนี่ย เนี่ยพาตัวละ มีพาตัวแล้ว ออกน้ำลึกไม่ติดที่ยาเลย ใครมาตกมึงไปก่อนกู <laughs> ไอ้พวกนั้นใช่ไหม ไม่โดนรอบนี้ไม่ผ่าน แต่ไม่ติด หรือเอาอะไรไปหามันก็ บอกมีความรู้สึกของชอนเอาถอยหลังไปเอาถอยหลัง อืมกัดไว้ มันหางขึ้นมาอย่างนี้ตึกอีกแล้วนะ ต้องตอนปิดป่าเลย
น้องหางขึ้นเยอะเลย
เออ ใช่มันตกใส่หัวแม่มันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันกึกเลยนะแต่ไม่มีฟอง เนี่ยไม่มีฟองเลยปลาข้อเนี้ยอยู่แล้วอยู่แล้วเอาเยอะ อยู่แล้วอยู่แล้ว เอาเยอะเห็นไหมบอกมันจะลาดอีกแล้วไม่สา บอก
ว่าเลย
ทุกรอบไปกูดิ แม่งจริงๆเลยอะเราแม่งไม่มีดวงอะ
โอ้โหตามสูตรเลย
ถ้ามันไม่ไม่งั้นก็ไม่กินอะ โอ้ยสา ต้องโก้ใช่ไหม เห็นก่อน ไอ้เหี้ยนะ ทำไงออกได้ว่านิดเดียวเอง ไปทางไหนวะเนี่ย เรียบร้อยเราก็เริ่มใหม่ครับ ฟูโรสีจะขุ่นๆไปหน่อย แกขัดเล่นไปก่อน ไปไหนเห็นปะ นู่นนู่นนู่น
อันไหนข้างหน้า อันไหนข้างหน้า
เนี่ยแม่ง
ข้างหน้า
เนี่ยมันกัดดูที่ฟองขึ้นไหมรอบเนี้ย ไม่ขึ้นนะดูดิ เนี่ยเอาไม่จริง
นี่
ดูแล้วตั้มอยู่แล้วอยู่แล้วมันต้องลงไปเอาตัวรถนะว่ารู้ ว่ารู้ว่ารู้ ลงไปตัวเล็กเนี่ยบอกเลยตัวเนี้ยไม่ต้องใหญ่หรอกเล็ก เล็กเล็กเล็กไม่ให้ลงหลุดก็หลุดอ่ะไม่ให้ลงอ่ะ เอายังไงก็ไม่ให้ลง เอาเอาสักตัวก่อนเนาะไอ้ดำเนาะ
ครับ
อือหือ อือหือ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเล่นกับเราตลอด เออ ลงไปวาง โคตรเขาตีกันประมาณเท่าไหร่นะสามไม้ห้าไม้อะ
ครับ
เราตีประมาณห้าชั่วโมง โคตรเขาตีกันประมาณเท่าไหร่นะ สามไม้ห้าไม้อะ
ครับ
เราตีประมาณห้าชั่วโมง เอา เช็คเคสมันตอดก็มันไม่มีฟองอะยอมรับเลยปลาชุดเนี้ยแปลกมันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
มันแบบค่อยๆเม้มๆนะ
อันนี้คาบใบวิ่งเลยนะตัวเนี้ย ทิ้งให้ไหลแบบคาบใบวิ่งเลย โอ้โหวิ่งออกจากสวิงได้ โอ้โหวิ่งออกจากสวิงได้
ยังยังไม่ยอม
เออ เออ เอาใหม่สิแผลตายนะเนี่ยเออ เอาใหม่สิ แผลตายนะเนี่ยเออ นี่ตัวที่กินเลยเปล่าเดี๋ยวขอดูแผลมันหน่อยนะ
น่าจะใช่ใช่มั้ง
ฮะ ดูกระชากแรงๆขอดูแผลหน่อยนะ ไม่ต้องลงอ่ะ
มาแล้ว
อ๋อฟูโล ตกใจ นึกว่าสายคันเป็นอะไร ฮ่ายเดี๋ยวนี่หลบไปนี่ก่อน อันนี้อยู่นี่ ได้ใช้สักทีมีแต่เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าเราไม่ได้ปลาไม่ได้จริงๆตั้งแต่เช้า จะโกหกทำไม แต่ขอบอกว่ามันน่าจะคนละตัวกัน เพราะไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวดูก่อนนะขอดูแผลก่อน อันนี้ gripper เราเนี่ย มันที่แหย่ปากปลานะแทงเข้าไป เราทำแบบนี้ตั้งหลายวันแล้วนะไม่รู้เราเป็นไรเราชอบทำแบบนี้ให้มันเสี่ยงๆ <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวขอดูแผลก่อนนะ หาแผลก่อนนะ เชื่อไหมว่ามันไม่มีแผลเลยอะตั้ม
อืม
ไม่มีแม้แต่นิดเดียว เอ้ยแต่มีด้านหน้าเว้ย มีด้านหน้าอยู่ แต่ไม่น่าจะใช่นะ นี่นะครับ แผลตายอ๋อมันแทงทะลุไปนี่มันก็เลยมีแผล ถ่ายรูปสักหน่อยก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ้าวโชว์โชว์ตัวให้ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวจะ หาว่าเรา มัดไว้ แต่เราก็มัดไว้ตั้งแต่เช้าแหละแต่เราไม่เอาเรามาเอาตอนเย็นกัน นะก็ประมาณสัก กิโลตั้ม spinnerbait Shake Head รู้จักไหม นี่นะครับก้านสั้นนะฮะตัวนี้ นี่นะครับเป็นข้ออ่อนนะตัวเบ็ดห้าโอเซเลตนะครับตัวนี้ ข้ออ่อนมีไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันนิดหนึ่งนะข้ออ่อนก็คือมันสามารถให้ตัวได้ทำให้เวลาปลาวิ่งกระชากหรืออะไรเนี่ยทำให้ลดแรงกระชากทำให้ตัวเบ็ดไม่เหยียดนะครับ ก็ยากนะที่โดยประสบการณ์โดยส่วนตัวเองเนี่ยก็ตกมาเคยมีหักเลยนะเพดานบนหักเลยแต่ได้ตัวหักในสวิงนะครับ หักเลยนะแหมสวยมากนะ spinnerbait ผมเนี่ยบอกเลย ตีปุ๊บปล่อยไหลซึดๆเดี๋ยวมันจะคาบใบแล้ววิ่งวัดติดข่างแผลตายครับโอเค แผลที่ติดนะตอนนี้ก็ปลดนะนี่ครับ ตัวนี้เป็นก้านสั้นนะแต่ก้านสั้นเนี่ยก็จะมี ต้องแบบเฉพาะจุดลงไปนะเป็นเตียนดีแต่ถ้าลกๆเนี่ยโอกาสเกาะมีสูงแต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะทอร์นาโดมันก็จะเป็นก้านยาวนะป้องกันเป็นกาดในตัวนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับตะเบ็ด Shake Head นี่รับรองได้เลย เมื่อก่อนวัยรุ่นผู้ใหญ่เขาใช้กันเยอะนะครับ นี่ครับ gripper จากโกเมซัสนะ เนี่ยผมปั๊มไม่รู้กี่ทีนะแขนที่ใช้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแอนทาเลสปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยครับแขนก็เป็นโกเมซัส limited นะฝาปรับคอนโกเมซัสซาเดกโกเมซัสสายเป็นกันลาย พี อี สาม นะเมื่อกี้ไต่ตั้งดึงบอกโอ้โหเหนียว อยู่ชิบหายเหมือนกันโอเคไปตัวต่อไปกันแล้วกันครับ เฮ้ย